สวัสดีครับ พาทุกคนมาเยี่ยมชม ฟาร์มไก่ยายคำฝนอีกแล้วนะครับอันนี้เป็นล็อตใหม่นะครับ อันนี้เป็นเล้าอนุบาลไก่นะครับ ไก่เพิ่นงามงามอันถ้าพี่น้องจำได้นะครับเล้านี่จะเป็นเล้าที่เพิ่นเลี้ยงไก่ รอบที่แล้วนะครับที่ ไก่สองเดือนครึ่งนะครับเพิ่นจับขายนะครับได้ กิโลสองกิโลสามขึ้นไปนะครับไก่สองเดือนครึ่งอันนี้เป็นล็อตใหม่ที่เพิ่นลงนะครับสองร้อยตัวนะครับผม พาพี่น้องมาชมนะครับอันนี้ไก่หนึ่งเดือน กับจังมือมันนี้วันที่หนึ่งเพิ่นลงไก่วันที่ยี่สิบสี่นะครับ ไก่หนึ่งเดือนกับหกวันนะครับ อันนี้ไก่หนึ่งเดือนหกวันครับ ไก่เพิ่นแตกสวดๆอยู่ครับ อันนี้บ่แม่นปลาดูนะพี่น้องเป็นไก่บ้าน ไก่บ้านผสมกับเหลืองหางขาวนะครับนี่ อันนี้เบิ้งลูกไก่ก็จะออกนะครับอันนี้เป็น เหลืองหางขาวนะครับเป็นไก่บ้านแต่บ่แม่นปลาดูนะครับบางคนอาจจะเห็นว่าตัวดำๆแต่บ่แม่นไก่ปลาดูนะครับปลาดูบ่ได้เป็นแบบนี้นะครับ ปลาดูนะครับจะขนสีดำคือกันแต่ว่า หน้าจะดำขาจะดำนะครับอันนี้เป็นไก่บ้านนะครับไก่บ้านกับไก่ประดู่นะครับอันนี้เป็นไก่หนึ่งเดือน หกวันนะครับ ไก่หนึ่งเดือนหกวันโตเร็วมากนะครับ บางคนสิถามว่าเพื่อนให้อาหารแบบใดนะครับ ก็ให้อาหารล้วนๆธรรมดาเป็นแบบนี้นะครับผม ให้อาหาร เบทาโกปกติน้ำก็หยอดวิตามินปกตินะครับบ่ได้มีอาหารอหย่างนอกจากอันนี้นะครับ ไก่หนึ่งเดือนนะครับว่าท่านได้ให้หญ้าหวานนะครับหรือว่าท่านได้ให้หญ้าสับนะครับเพิ่นกสิให้หัวอาหารล้วนๆนะครับ อันนี้ลงไก่วันที่ยี่สิบสี่ มีนานะครับลงไก่วันที่ยี่สิบสี่มีนาไก่ได้หนึ่งเดือนหกวันนะครับอันนี้ ถ้าทุกคนมาชมนะครับสะอ่อนงามครับพี่น้อง นะครับ ท้ายเบื้องชั้นสูงนะครับ ไก่เพิ่นงามงามครับ เล่าเพิ่นกะเฮ็ดคือเก่าครับอ่า มีมุ้งกลางรอบล้อมคือเก่านะครับ เดี๋ยวเพิ่นกำลังสิ เลี้ยงเป็นแม่พันธุ์นะครับเพิ่นกำลังเฮ็ดอ่า น้องหอมไล่เข้ามามันออกไป เพิ่นกำลังสิเฮ็ดเป็น เพิ่นกำลังเฮ็ดอ่าตู้ฟักไข่นะครับเดี๋ยวมาติดตามตู้ฟักไข่เพิ่นนะครับตู้ฟักไข่เพิ่นในใส่ได้เป็นพันหน่วยนะครับผม ชุดนี้ก็สิเพิ่นก็สิเลี้ยงขุนพร้อมนะครับแล้วก็คัดเป็นแม่พันธุ์พร้อมนะครับ พามาชมครับเพราะว่าเพิ่นเลี้ยงไก่ โตเร็วนะครับ ไก่ตัวเร็วเอ่อโตเร็วมากนะครับผม ไก่ชุดที่แล้วนะครับเรานี่เพิ่นเลี้ยงอยู่ สองเดือนครึ่งนะครับเลี้ยงสองเดือนครึ่งเพิ่นได้ขาย นะครับน้ำหนักไก่อยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดสาม ขึ้นไปนะครับแล้วก็ ไก่ขนเต็มนะครับถ้าผู้ใดได้ติดตามคลิปผมนะครับกาสีอ่า ได้เห็นนะครับว่า เพิ่นเลี้ยงไก่โตเร็วนะครับผมไก่เพิ่นโตเร็วนะครับ สองเดือนครึ่งเพิ่นได้ขายนะครับ อันนี้เป็นล็อตใหม่นะครับที่เพิ่นลงนะครับผมอันนี้แค่เดือนเดียวได้เพียงหนึ่งเดือนกับหกวันนะครับเดี๋ยวห้ามาติดตามกันอีกนะครับเดี๋ยวผมจะพามาติดตามว่าเพิ่นเลี้ยงจังไหนคือใหญ่เร็วแท้นะครับเล่านี่ก็สิเป็น คิดว่าน่าสิสองเดือนกว่าๆก็สิได้จับขายที่กันนะครับประมาณเดียวกันเพราะว่าไก่เพิ่นโตเร็วนะครับ น้องหอมอย่าไล่มัน อืม งามครับพี่น้องเสือกสวดๆอยู่อันนี้บ่บ่มีโตเหงาเลยครับนี่เบิ้งพี่น้อง ไม่มีตัวเหงาเลยนะครับ ไก่สดชื่นดีพร้อมนะครับ อันนี้ไก่ นะครับ แต่สิบ่เว้าดูได้พี่น้องเดี๋ยวสิว่าเว้าวกไปวนมากคือคลิปที่แล้วเดี๋ยวถึงได้อีกนะครับ ที่ผ้าชมนะครับอันนี้ผ้าชมเล้าไก่บ้านยายคำปนนะครับ ส่วนเราพูดนะครับมองข้ามไปนะครับเป็นคอกแม่พันธุ์พ่อพันธุ์เพิ่นนะครับพี่เพิ่นกำลังสิ ให้มันไข่นะครับไข่เดี๋ยวเพิ่นจะไปใส่ตู้ฟักนะครับผมอันนี้เป็นเล้าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับแต่ว่ามื้อนี้ผมพามาชมนะครับ พามาชมไก่หนึ่งเดือนนะครับ ไก่หนึ่งเดือนนะครับใหญ่ขนาดนี้พี่น้องหาใส่บ่ได้นะครับผม ตัวเร็วมากนะครับต้องบอกว่าโตเร็ว นะครับ เล้านี้มีอยู่ประมาณสองร้อยตัวได้พี่น้องมีอยู่ประมาณสองร้อยตัวนะครับ ไก่เพิ่นก็สิประมาณนี้นะครับผม ที่เห็นดำๆนี่ไม่ใช่ไก่ประดู่นะครับเป็นไก่บ้านนะครับแต่สะอ่อนมาพี่น้อง ใหญ่เร็วค่ะครับ อาหารก็ใช้เบคาโกปกตินะครับ ตอนนี้ ว่าท่านได้มีว่าท่านได้ให้ยาหวานหรือว่าท่านได้ให้ยาซับนะครับ ให้แต่อาหารกับน้ำนะครับว่าท่านได้ให้หยังแปลกปลอมไปจากนี้นะครับผม ไก่เพิ่นแตกสวดๆด้วยครับ อันนี้คือไก่หนึ่งเดือนหกวันนะครับ ถ้ามาชมนะครับ ผู้ใดอยากเลี้ยงได้แบบเพิ่นกับเฮ็ดสไตล์แบบเดียวกันนี่แหละครับ ผมมีกางมุ้งนะครับกางมุ้งให้ไก่อาหารกับใส่แค่ หัวอาหารกับไหน้ำแค่นี้นะครับอย่างหัว อาหารอย่างอื่นบ่ทันได้ให้นะครับ ผม ไก่ตัวโตเร็วมากนะครับผม มองสอดไปด้านนู้นก็สิเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ภาพมุ้งสูงๆครับ ไก่เพิ่นแบบว่าสดชื่นนะครับ มันห่าว มันบ่ได้เหงาบ่ได้นี่ นะครับผม อันนี้ไก่สองร้อยตัวนะครับ เล่าเพิ่นก็สิโป่งดีพี่น้อง อันนี้ก็อาจสิเป็นมีส่วนในการเลี้ยงไก่นะครับ เล้ามันโป่งนะครับ เล้าเพิ่นโป่งแบบว่า อากาศดีอากาศถ่ายเทได้ดีนะครับ แต่ว่า ก็บ่แม่นว่าฝนฝนผาเขานะครับฝนผาเขาบ่ได้นะครับเพราะเพิ่นมีด่างเขียวกับมุ้งสองรอบนะครับสองรอบ กั้นสองรอบนะครับ คืออากาศมันอากาศดีครับ อากาศถ่ายเทได้ดี งามนะครับ ลูกไก่ชุดนี้เพิ่นสั่งมาจากเอ่อ บ้านแฮดนะครับน่าถ้าจำผมจำว่าผิดน่าจะเป็นบ้านแฮดขอนแก่นนะครับผม ลูกไก่ชุดนี้มาจากบ้านแฮดนะครับขอนแก่นนะครับผม ไก่เพิ่นแตกสวดๆดูครับพี่น้องมึงสะอ่อนครับ มันใหญ่เร็วพี่น้องบ่แม่นไรสอนหยังมันแบบว่า ไก่เพิ่นหนึ่งเดือนปกติเอาไก่หนึ่งเดือนสิว่าในใหญ่ขนาดนี้นะครับไก่หนึ่งเดือนก็สิประมาณ ใหญ่กว่ากำปั้นน้อยหนึ่งนะครับ แต่อันนี้เบิ่งเบิ่งเอาพี่น้อง ถ้าเป็นปลาดูผมจะบ่แปลกใจนะครับถ้าเป็นปลาดูหางดำไก่ตัวไก่โตขนาดนี้ผมจะบ่แปลกใจนะครับแต่อันนี้เป็นไก่บ้านนะครับไก่บ้านมันสิใหญ่สากว่าปลาดูน้อยหนึ่งนะครับแต่ว่านี่ นะครับเบิ่งเบิ่งไก่เพิ่นหนึ่งเดือนนะครับอันนี้เน้นว่าเป็นไก่บ้านนะครับบ่แม่นปลาดูนะครับบางคนจะบอกว่าเห็นตัวดำๆมันใหญ่เร็วกว่าย้อนเพราะว่ามันเป็นไก่ปลาดูบ่แม่นนะครับมันเป็นไก่บ้านนะครับ ไก่บ้านก็โตเร็วขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเบอร์อันเบิ่งรอบๆโรงเรือนเพิ่นนะโรงเรือนเพิ่นก็สิเป็นเพิ่นดัดแปลงมาจากเล้างัวขุนเก่านะครับเพิ่นก็สิมาตีตะข่ายนะครับแล้วก็เอาด่างเขียว ล้อมอีกรอบนึงนะครับ อาหารก็จะเป็นอาหารนี่เลยครับหัวอาหารล้วนๆนี่รางน้ำนะครับ รางน้ำเพิ่นมีอยู่สองนะครับอันนี้ไก่สองร้อยตัวนะครับไก่สองร้อยตัว รางน้ำมีสองรางอาหารมีสามนะครับ ขนาดของเราก็สิประมาณ อ่าประมาณแปดคูณสี่นะครับขนาดของเรานะครับกำลังพอดีสำหรับเลี้ยงไก่ประมาณสองร้อยถึงสามร้อยตัว ประมาณแปดคูณสี่เมตรนะครับผม อาหารเพิ่นก็สิใส่ล่างไว้ให้จังสี่เลยนะครับ ให้กินทั้งวันนะครับพอไก่ประมาณเดือนครึ่งถึงสองเดือนเพิ่นจังสิเริ่มให้ยาซับนะครับเข้ามานะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับกับพามาชมการอนุบาลไก่หนึ่งเดือนหกวันนะครับ ของคุณยายคำป่นนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เฮ็ดขึ้นเพื่อแชร์ประสบการณ์ในการเลี้ยงไก่นะครับผู้ใดมักผู้ใด นี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับไม้เท่าเอฟาร์มให้ได้คลิปคลิปดีๆจังสี่ต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ไปกันแล้วครับสวัสดีครับ